สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาไหว้พระนะคะ นี่คือพระประธานนะคะ ที่ศาลาการประเรียน วัดบ้านหนองหิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะคะ ค่ะ ก็มีพระประธานนะคะ แล้วก็ องค์ข้างๆนะคะ สององค์นะคะ องค์ใหญ่ๆก็รวมสามองค์ด้วยกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นศาลานะคะที่สร้างมาหลายปีแล้วเนาะ ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบกว่าปีแล้วคิดว่านะคะ ค่ะ เป็น เป็นปูนะคะกระเบื้องนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยงามสง่ามากๆค่ะ เสาก็มีหลายต้นนะคะ แข็งแรงนะคะ ก็ด้านรอบๆนะคะ ก็ประดับไปด้วยภาพวาดนะคะ ของ พระพุทธเจ้า ค่ะ แล้วก็ เป็นภาพภาพช้าง ภาพม้านะคะ ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราว นะคะ ที่เขียนไว้นะคะ ขออนุญาต <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ ไม่ทราบว่า มีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ตามภาพนะคะ ค่ะ ค่ะ ภาพที่เขียนนี่ก็เป็นช่างศิลป์นะคะ ที่ออกวาดนะคะ แล้วก็ ชาวบ้านก็ ช่วยกันบริจาคนะคะ กับค่าใช้จ่ายในการ ในการวาดนะคะ ก็จะเขียนไว้นะคะ ตามนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่สาแม่แม่สวะแม่สวา นะคะ นายโกแมนอะไรเนี้ยนะคะ ค่ะ เขาสร้างแล้วก็คือหลายปีมาแล้วค่ะ นี่ก็ สี่พัน บาทนะคะ ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ส่วน ส่วนหลังพระประธานนี่นะคะ ก็เป็น ตระกูลนะคะ พ่อจันนนลือชา แม่เมงนนลือชานะคะ ก็ได้ร่วมกันนะคะ ก็คือตอนนั้นพ่อจันนนลือชาก็เป็นเป็นพระนะคะ ท่านก็มีชื่อนามว่า หลวงปู่จันกันตสีโล แล้วแม่เมงนนลือชาตามไปด้วยคุณมาร์ติน เอลลิสนะคะ มิสเตอร์มาร์ตินเอลลิส ลูกเขยนะคะ คุณธันวรัตน์นนลือชา ธนาดล คณิธานนลือชานะคะ แล้วก็ตามไปด้วย นายอัมพรนะคะ นายอัมพรข้างบนนะคะ นางอัมพรเป็นลูกเขยนะคะ นางอัมพร นางทองคำบุญปกนะคะ พร้อมลูกหลานนะคะ สร้างเมื่อนะคะ สร้างเมื่อก็คือ เขียนนะคะ เขียนรูปภาพนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ อันนี้บริจาคช่องนี้นะคะ เป็นเงิน สองหมื่น บาทนะคะ ก็หลายปีมาแล้วค่ะ ค่ะ ช่องถัดไปนะคะ ก็จะมีนะคะ รายชื่อนะคะ ผู้บริจาคนะคะ แล้วก็ เป็นล็อกๆนะคะ แล้วก็มีราคาติดไว้นะคะ ค่ะ เป็นความงดงามศิลปะ ของ พุทธศาสนาเนาะ ค่ะ เป็นศาลาการประเรียนตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะ ก็ไม่มี ไม่มีคนอยู่นะคะ หลังจากที่ ตอนเช้านะคะ ก็ ฉันข้าวพระก็ฉันข้าวตรงนี้นะคะ มีชาวบ้านไม่ออกเนาะก็มา ถวาย อาหารนะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะหรือว่าทำวัดนะคะค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างนะคะ ค่ะประตูก็มีสองด้านนะคะมีด้านนี้ ออกไปนะคะ นี่ ด้านหน้านี้ก็ สามารถมีคอนเสิร์ตได้นะคะจัดงานจัดคอนเสิร์ตค่ะมีศาลาด้านโน้นอีกนะคะ อันนี้ก็ มีทางลงนะคะ สองด้าน เราขึ้นด้านนู้นนะคะเราจะลงไปด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้ก็หอระฆังค่ะ นี่นะคะทางขึ้นนะคะทุกคนเราขึ้นมาเมื่อกี้ นะคะแล้วก็ มาไหว้พระประธานตรงนี้นะคะ โอเค ค่ะทุกคนคะเราก็จะปิดประตูนะคะ ประตูไว้ อันนี้รถของ หลวงตา รถของหลวงตาเคน ด้านนี้ก็ครัวนะคะทุกคนครัวค่ะ ครัวนะคะพาเดี๋ยวพาเดินชมค่ะ นี่ที่สร้างนะคะ ตระกูลเตชะไกรศรีพร้อมญาตินะคะ ค่ะก็บริจาคทำนะคะจำนวนเงิน พันหมื่นแสน ค่ะสร้างหอระฆังค่ะ โอเค ด้านนี้นะคะพอเดินมาก็จะเป็น หอ หอตักบาตรเทโวนะคะ หอตักบาตรเทโวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ ขึ้นไปดูนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ หอตักบาตรเทโวนะคะ อุ้ยขึ้นไปไม่ได้ ปิดไว้นี่ ล็อกไว้ปิดไว้ อ๋อขึ้นไปได้อยู่ ขออนุญาตนะคะ ค่ะพอขึ้นมานะคะทุกคน ก็จะมีพระพุทธเจ้าเสด็จลงจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะคะแล้วก็บริจาคนะคะคือแม่เมงนนเลอชา แม่เลี้ยงเดชบุญลำ นายมาตินนางธันวรัตน์เอลลิส นายอัมพรนางทองคำบุญปกนะคะ นางคณิษฐานนลือชาพร้อมลูกหลาน อุทิศ แต่พ่อจันนนลือชาเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ ของการทาสีนะคะ ทาสีก็คือระบายสีนี่ค่ะพระพุทธเจ้านะคะ มีเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ค่ะ อันนี้ก็เป็น ของหลวงปู่ หลวงปู่ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะคะทุกคน เป็น เป็น ที่เก็บกระดูกนะคะ ของหลวงปู่ หลวงปู่อะไรนะที่ท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสที่นี่อ่ะ นะคะ นะคะเอ่อ สถูปหลวงปู่เจ้าอธิการ หลวงปู่เพียรประเพียรนะคะอธิ ภา โส เจ้าคณะตำบลโคกก่อนะคะค่ะ ก็ สวยงามมากๆค่ะ ถ้าจะเข้าไปไหว้ท่านก็ด้านในนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่มีเวลาเนาะดูชมด้านนอกนะคะ ชมอาคารด้านนอก สวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ ค่ะทุกคนคะ นอกจาก ตรงนี้แล้วนะคะจะโชว์ว่าตรงนี้นะคะ จะทำโบสถ์นะคะ ตอนนี้กำลังปรับที่ดินนะคะ ปรับพื้นดิน จะทำโบสถ์จะสวยงามมากๆถ้าทำเสร็จแล้วนะคะตรงนู้นเคยเป็นเมนนะคะที่เผาศพตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ป่าแล้วนะคะก็ตรงนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นที่เรียบอยู่นะคะ เป็นที่เรียบก็คือยังไม่ได้สร้างพอสร้างแล้วจะไม่เป็นแบบนี้นะคะแล้วจะคงจะมีอาคารที่เป็นโบสถ์ขึ้นมานะคะ ค่ะก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นกุฏิเล็กนะคะสำหรับพระนอนแล้วห้องน้ำนะคะ โอเค ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ รีวิวให้ชมนะคะ ศาลา อันนี้ก็เป็นสำหรับสำหรับ เพลฉันเพลนะคะแล้วก็กุฏินะคะ เวลาฉันเพลนะพระก็จะฉันเพลตรงนี้ง่ายๆนะคะ แล้วก็กุฏิพระท่านก็นอนนี่แล้วก็อาคาร ด้านโน้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปโชว์ด้านโน้นนิดนึงเนาะ